สวัสดีครับ ผมฟาโรห์จาก The Common Thread ครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งแฟนๆ ชาวช่อง ที ซี ที และช่อง REAL ทุกคนว่า หลังจากที่ผมได้เดินทางท่องยุทธจักร ไปเก็บความรู้เก็บวิชาจากช่องชาวบ้าน ชาวช่องมานานหลายปีไม่กลับช่องตัวเองสักที วันนี้ฟาโรห์จะมี Talk Show ครั้งใหญ่ ครั้งแรกในชีวิตกับ The Common Talk Fly to Freedom งาน Talk Show ที่ผมจะพาทุกคนไปร่วมติดตามเคสคดีที่มีความเข้มข้น ซับซ้อนน่าสนใจแบบจัดหนักจัดเต็ม
พี่ฟาโลคะพี่ฟาโลจะถ่ายแล้วค่ะ
กิจกรรมนะครับ คนจะเท่ คนจะเกิด เจ้าหนูจะไม่คุมกำเนิดซะแล้ว ครับ ถ่ายนะ Behind นะ มาละ มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
Behind History นะคะ
อื
อืม
มพี่ฟาโลคะ
ค่ะ
พี่ฟาโลลืมเล่าอะไรให้หนูฟังหรือเปล่าคะได้ข่าวว่าจะมี Talk Show เหรอคะ
ใช่แล้วครับเจ้าหนูจะใหม่ในงาน Talk Show The Common Talk นะครับ นอกจากพี่จะหยิบเคสคดีมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบสดๆกันแล้ว พี่ยังจะพาเจ้าหนูจะใหม่ถ้าหากไปนะ กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ย้อนเวลาท่องไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่คุณอาจจะไม่เคยฟังเรื่องราวเหล่านั้นมาก่อนและพี่ไม่ได้เป็นเล่าแบบธรรมดาธรรมดา แต่เรามาเป็นโชว์ใหญ่แบบจัดหนักจัดเต็มทั้งสองรอบ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และรอบที่สอง รอบต่อมาเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
หูแล้วถ้าอย่างนี้หนูกับแฟนๆอยากได้บัตรสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
อ่าสำหรับบัตรนะครับเราจะเปิดขายกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาที่ Ticket Melon สามารถไปกดติดตามสั่งซื้อกันได้เลย บัตรราคาเริ่มต้น สามร้อย บาท นอกจากนั้นครับในงานครั้งนี้พี่ยังจะเปิดตัวหนังสือใหม่ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกที่ได้ร่วมงานกับชนสูตร Publishing กับหนังสือ Scape Ghost Story เรื่องนี้มีแต่แพะพี่จะหยิบยกเรื่องราวแพะที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ที่อาจจะทำให้คุณผู้อ่านเนี่ยครับมองนิยามคำว่าแพะรับบาปเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากเจ้าหนูจะไม่และคุณผู้ชมนะครับสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือ Scape Ghost Story เรื่องนี้มีแต่แพะได้พร้อมกับบัตร The Common Talk เลยที่ Ticket Melon มาร่วมฟังเคสคดีกันแบบสดๆ และท่องไปในกาลเวลาผ่านหน้าประวัติศาสตร์ พร้อมกันกับพวกเรามาเจอกันนะครับ นี่ไง
โอ้อย่างนี้หนูก็ต้องไปสิคะจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
ได้เลยค่ะ Ticket Melon นะคะ จัดไป
โอ้โหอุตส่าห์จะหวังบัตรฟรี
ไม่มี
โอเค